เปิดบ้านพักญี่ปุ่น แพทตี้ อังศุมาลิน คบ สิบสอง ปี ยังไม่ได้แต่งงาน คบหาดูใจกันมานานมากกว่า สิบ ปี สำหรับคู่ของแดนวรเวชและแพทตี้ อังศุมาลิน ไม่แปลกใจที่แฟนๆแห่เชียร์ให้แต่งงานกัน ล่าสุดก็มีทวงคืน แดนวรเวชมันเกิดขึ้นได้อย่างไง มันก็จะมีการทวงกันไปทวงกันมาแบบนี้เป็นระยะอยู่แล้ว แล้วมันจะมีการปากเสียงเกิดขึ้น เวลาเราทำอะไร เช่นสมมุติว่ามีช็อต ผมจับมือน้องเดินไปไหนสักที่หนึ่ง ก็จะมีคนหนึ่งออกมาทวงคืนผม และผมแต่งเพลงให้น้องก็มีการทวงคืนเป็นระยะ สิบ ปีที่คบกัน ทำไมถึงไม่มีการแต่งงาน ผมอยากให้ชัวร์ก่อน ไม่อยากจะรักๆเลิกๆ ผมมั่นใจในตัวเขามาก แต่ผมอยากมั่นใจว่าจะทำอย่างไงก็ได้เรามีเรื่องที่มีปากเสียงกันน้อยที่สุด หรือเรื่องที่เราจะทะเลาะกันมันเบาที่สุด เรื่องเลือกเรือนหอเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ยังไม่แต่งหรือเปล่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สำคัญ เพราะว่าตอนนี้ผมมีความติดบ้านสูง น้องเองก็มีความติดบ้านสูงเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะแต่งงานเราย้ายมาอยู่ด้วยกัน ไม่รู้จะไปอยู่ฝั่งไหน เพราะบ้านผมกับบ้านน้องก็อยู่คนละฝั่งกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตมันคนละเรื่องกันเลย ผมก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดมีการแต่งงาน ผมจะทำให้เขาย้ายมาอยู่ฝั่งดอนเมืองให้ได้ แดนไม่อยากมีลูกหรอ ไม่อยากมีครับ คือผมโตมาในชีวิตที่ยากลำบากประมาณหนึ่ง ไม่ได้สบาย ที่บ้านเป็นครอบครัวราชการ เราเป็นหนี้นู่นนี่ แล้วตอนที่ผมเด็ก ผมก็เห็นแม่ร้องไห้ ไม่มีตังค์จ่ายค่าเรียนเราบ้าง แล้วผมคิดในใจว่าผมต้องผ่านให้ได้ ซึ่งวันนี้ผมทำได้ ผมเคลียร์หนี้แล้ว ชีวิตผมการงานโอเค เริ่มมีอะไรหลายๆอย่างดีขึ้น ชีวิตผมทุกวันนี้แฮปปี้มากๆ มันเหมือนผมหลุดวงจรนั้นไปแล้ว แล้วแพตตี้อยากมีไหม คือตอนนี้ ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าพี่ชายที่บ้านมีลูก หนูก็ดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ก็จะมีบางวันที่เขาน่ารัก ก็จะแบบน่ารักจังเลย คือมันอยู่ในช่วงที่คิดอยู่ แล้วบางวันที่เขางอแง เราก็รู้สึกว่าไหวไหม โตไปจะเลี้ยงเขาได้ไหม แล้วถ้าวันหนึ่งแต่งเราอยากมีไหม คงต้องคิดอีกที แต่ตอนนี้ ห้าสิบห้าสิบ